พี่เนทแล้วเมนูเนี้ยเปิดตัวได้นานหรือยังเนี่ย
อุ้ยวันนี้วันแรกเลย
จริงปะเนี่ย
จริงคนก็เยอะ
โอ้โหขายวันแรก <laughs> แล้วสูตรน้ำจงน้ำจิ้มคือเราเราทำเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
วันแรกวันนี้ พี่เนี่ย ใช่พี่เนคิดเองอยู่แล้วพี่เนเป็นคนชอบทำกับข้าว
อืม อ๋อเป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ
ใช่ ไปละห้าบาทสิบบาทเลยค่ะห้าบาทสิบบาทยำฟรีนะคะ
วันแรกเนี่ยพี่เนทเอามากี่ไม้เนี่ย
โอ้ยวันแรกพี่เนทลงไปก็ ประมาณร้อยห้าสิบไม้สองร้อยไม้พอเอามาลองก่อนวันแรก
โอ้ร้อยห้าสิบไม้นะคะ ลองนะคะนี่ลองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อืมแซ่บ
แค่
<laughs> อย่างเราต้องแซ่บแล้วค่ะเออ อื้อหือสีสันน้ำจิ้มนะคะแซ่บแน่นอนค่ะ เพิ่มความนัวนิดนึง อืม อืม ได้กินได้หลายคนเลยอ่ะ อืม อร่อยมากค่ะวันนี้ละตักพามาแนะนำร้านของคุณเนทนะคะยำแซ่บ
อันนี้
ห้าบาทนะคุณผู้ชม
อ่า
ตกใจคือห้าบาทคือขายถูกมากๆอ่ะแล้วลูกค้าคือเยอะเลยนะคะเนี่ยจะอยู่แบบเส้นอ่าข้างๆนะคุณผู้ชมอยู่ตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยานะไม่ได้อยู่แบบเส้นหลักนะคะนี่อยู่เส้นแบบ
แล้วมาเจอเมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้ว
อ่า นี่
แม่ขานี่หกสิบห้าบาท
ห้าบาทคืองงอ่ะ
ค้าหน้าร้านด้วย
เดี๋ยวนะ
หกสิบห้าบาทคอยจัดคิวให้ลูกค้าเลย
น่าจะมีห้าแล้วก็สิบนะคุณผู้ชมนี่ นี่คือหลากหลายเลยน่ากินมากๆค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมเมนูกันนะคะ
อันนี้รสชาติไหนลูก อันนี้เปรี้ยวหวานก็ได้
เขาบอกว่าคนที่เคยผ่าท้องพ่อลูก เขาไปผ่ากับพ่อ ผ่าแต่พ่อมีเล็กน้อยเองนะ นี่ก็ผ่า
เอ๊น่ากินมากค่ะ
ใส่ถุงหรือเปล่าหรือว่า ใส่ถุงก่อนแล้วขอโฟมอันนึง
ได้ค่ะ
อะไรอันนี้ก็ของของพี่เนทเหรอ
อันนั้นคิตติ้งเธอ
คืออ๋ออ๋อร้านยาวไปถึงนู้นเหรอเนี่ยเอ่ออาใหญ่ไปอีก
มีคิตติ้งด้วยใช สิบ ยี่สาม อันนี้ห้าสิบบาทลูก
อันนี้ของใครคะ
เพิ่งหนูขายของ
ของใครเนี่ยอันเนี้ย
ของ
น่ากินมากค่ะ
ของพี่โคมันหนึ่งของน้องคนนั้น อันนี้ของพี่ใช่ไหมคะใส่เครื่องมาม่าไหม
คะ
เฮ้ยไม่ใส่ถ้วยหนูใส่ถุงแยกน้ำยำด้วย
ไอ้ไอ้น้ำลูก
อ๋อใส่เครื่องใส่
พี่เนทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วว่า
ค่ะ
ได้ไหม
อยู่ตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยามาวันไห่นบ้างคะพี่เนท
ใช อ๋อพี่เนทจะมาวันอังคารไอ้วันอังคารวันเดียว
อังคารวันเดียวพฤหัสไม่ได้เข้าเนาะ
พฤหัสไม่ได้เข้าค่ะ
โอเค
ถ้าพฤหัสมาพี่เนทจะเป็นขาจรมา
อ๋อ
อ่าอยู่เลนกลาง
อืม น้ำจิ้มนี้จะเป็นยังไงอะทำไมมีแบบสองสีสองแบบแซ่บๆจ้ะ
อ่าอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบอ่าเผ็ดเปรี้ยวหวานแต่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบเปรี้ยว
เปรี้ยวใครที่ชอบเปรี้ยวๆแบบแซ่บๆอ๋อ
แล้วก็เผ็ด ใช่ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานเนาะ
ผสมรวมกันได้เลย
ใช่
แล้วอันนั้นอะไรคะนั่นน่ะ
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมถ้าเราถ้าสมมติว่าร้านเราอ่ะยำใส่มาม่าเราจะใส่น้ำเชื่อมเข้าไปเพื่อให้มันตัดความเค็มออก
อื ม อ๋อ ให้มันกลมกล่อมขึ้นค่ะคุณผู้ชม่
ใช ลูกค้าเต็มเลย
อ่ะ พี่เนทเริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงเอ
อ๋อพี่เนทเริ่ม่มาตอนบ่ายสองแต่ว่าทำเสร็จอะไรก็ประมาณสี่โมงอะค่ะ
ย สี่โมงพร้อม่ขายอยู่ถึง
ใช สี่โมงเย็น
สามทุ่มอยู่อยู่ถึงไหมคะ
ประมาณสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งโอเคค่ะ
ใช่
พี่เนทเห็นป้ายหน้าร้านติดห้าบาทนี่มีอันไหนบ้างอะห้าบาทอะ
อ๋อห้าบาทก็จะเป็นพวกไม้เล็กเนี่ยค่ะห้าบาทไม้เล็กๆเนี่ยค่ะ
ไม้เล็กอย่างเงี้ยเหรอห้าบาทอ๋อ
อ่าสิบบาทบางทีมันทำราคาไม่ได้พี่เนทก็เอามามาแซมสิบบาทนิดนึงลูก
อ๋อเอามาแซมมาแซมนะคะนี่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 
ใช่
เราก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่เขาจะมีมามงมาม่ามีเห็ดอ่า เออหลากหลายเลยนี่ แยกน้ำได้ด้วยเหรอคะ
ใช่แยกน้ำได้ด้วยแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะแยกน้ำไม่แยกน้ำ
แล้วอย่างนี้มีน้ำจงน้ำจิ้มส่งหรือเปล่า
อ๋อน้ำจิ้มตอนนี้ก็ยังเลยนะ
<chuckles> อ๋อยังนะคะยังยัง
ยังเพราะว่าตอนนี้งานเยอะปั้นสดก็ให้ลูกน้องไปทำยังไม่มีเวลาเลยฝากร้านปั้นสดด้วยนะของ
อืม อืม ปั้นสดนี่ตอนนี้มีกี่สาขาตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้สาขาค่ะสองสาขา
สองสาขาอยู่อยู่ที่ไหนบ้างคะปั้นสด
อ่าอยู่ที่ตลาดบ้านค้าบ้านบ้านฟ้ามาเช่เป็นเชฟเฮงนะคะ
บ้านฟ้าเรือมาเช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยู่ที่อ่าตลาดวังน้อยบิ๊กซีแล้วแต่สลับกัน
โอ้โห
ค่ะ
ปังค่ะปังปังค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทยำหมดนะจ๊ะ
พี่เนทแล้วเมนูเนี้ยเปิดตัวได้นานหรือยังเนี่ย
อุ้ยวันนี้วันแรกเลย
จริงปะเนี่ย
จริงคนก็เยอะ
โอ้โหขายวันแรก <chuckles> ปังไปอีกเอออ่า
วันแรกวันนี้ บังไปอีก เออ
ขายวันแรกเออ
วันนี้วันแรก
แล้วสูตรน้ำจงน้ำจิ้มคือเราเราทำเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
พี่เนี่ย ใช่พี่เนคิดเองอยู่แล้วพี่เนเป็นคนชอบทำกับข้าว
อืม อ๋อเป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ
ใช่
นี่
นี่เลยจ้ะ ชุบ ไปละห้าบาทสิบบาทเลยค่ะห้าบาทสิบบาทยำฟรีนะคะ เอารสชาติไหนดีคะ เผ็ดเปรี้ยวนะคะ
น้ำจิ้มสองสูตรค่ะ
ความเค็มนิดนึง สามสิบบาทก็ขายนะคะ
อืม สามสิบบาทก็ขายนะคะ
สามสิบบาท
ค่ะ เยอะเลย ตะกร้านะคะ
แจ่มนะแหลม <laughs>
อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ พี่เนท
อันเนี้ยอ่า
เบคอนเหรอ
เบคอน
พันเห็ดนะ นี่นี่ค่ะ ลูกชิ้นปลาที่ขาดไม่ได้นะคะ เวลามาทานยำ อืม ปลา นี่ค่ะ พี่เนท
เอาเส้นป่ะหนู
โอ้โห น่าจะ น่าจะเต็มตะกร้านะ ดูทรงแล้วคุณผู้ชมดูดิ
อ่ะ
<laughs> อ่า เดี๋ยวเรามาเลือกนี้หน่อย ใส่เห็ดดีกว่านะนี่นี่ค่ะ
เอาเลยจ้าหยิบเลยจ้า
แม่นี้เห็ดเท่าไหร่อ่ะ แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
แบบนี้สิบบาท
สิบบาทนะ อ่า นี่ เห็ดนะคะ วุ้นเส้นสักนิดนึง อุ้ยเส้นแก้วดีกว่าคุณผู้ชม ชิมกันค่ะ พี่เนทเรายำเสียบไม้จะไปขายที่ไหนบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ยังไงนะ
ยังจะวางแผนจะไปขายตลาดไหนบ้างอันเนี้ย
อ๋อพี่ว่าจะไปบ้านฟ้ามาเช่นะ
บ้านฟ้าลามาเช่
ใช่
ค่ะ
อยากไปบ้านฟ้า
ตลาดตรงนั้นนี่เขามีทุกวันเหรอคะ
เขาเขาน่าจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อืม
ใช่ แล้วก็จะลงตลาดวังน้อยเซิร์ฟเซิร์ฟ
วังน้อย วันแรกเนี่ยพี่เนทเอามากี่ไม้เนี่ย
โอ้ยวันแรกพี่เนทลงไปก็ประมาณร้อยห้าสิบไม้สองร้อยไม้พอเอามาลองก่อนวันแรก
โอ้ร้อยห้าสิบไม้นะคะ ลองนะคะ นี่ลองนะคะ
ค่ะ
ลองวันแรกก็ร้อยห้าสิบไม้แล้วค่ะ อ่า ได้แล้วค่ะ ถ้าลองเป็นน้ำจิ้มแบบสองสูตร mix กันนี่ได้ไหมคะ
อร่อยนะ
ค่ะ โอเค ลองไปเลยค่ะ
ลองดูนะลองดูนะ
mix mix ดูค่ะ
ใส่ รสชาติไหนดีคะ
อืม แซ่บ
แซ่บ
<laughs> อย่างเราต้องแซ่บแล้วค่ะ เออ อื้อฮือ สีสันน้ำจิ้มนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะ เพิ่มความนัวนิดนึง
ใส่ถ้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้วยนี้ใหญ่ไม่พอแล้วเนี่ย
<chuckles> ถ้วยใหญ่ไม่พอนะคะ
ก็พี่เนสจะมาขายที่นี่ทุกวันอังคารล็อกประจำอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าจะมาถึงที่นี่ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นนะคะ
ฝากร้านอ่าคุณเนสยะชิ้นยำแซ่บด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่เนทวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ อืม มาค่ะคุณผู้ชม โอ้ ดูสิคะ เยอะมากๆเลย ที่ ที่ร้านพี่เนทเนี่ยเขาจะมีไม้ละห้าบาทด้วยนะ เออ แต่ก็ว่าแบบมันเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่อยากทานสิบบาทแล้วก็ห้าบาทก็คือได้เลย มาชิมกัน อืม อืม น้ำยำเขาจะมีความแบบเปรี้ยวนำนะ เปรี้ยวเผ็ดหวาน กลมกล่อม ไม่เผ็ดมาก อืม อืม อร่อยเลย อือหือ คุณผู้ชม แต่เยอะ น่าจะกินได้หลายคนเลยอะ อืม อร่อยมากค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ใครที่อยากมาอุดหนุนก็มากันได้นะคะ ทุกวันอังคาร ตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยานะคะ ตั้งแต่บ่ายสามโมง ไม่เกินสองทุ่มนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ร้อนมากค่ะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ